PlayStation ลดราคาท้ายปี สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับตัวกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเป็นร้านรวงต่างๆ ก็คงจะได้รับข้อมูลมาสักประมาณวันสองวันนะครับ เกริ่นเกินมาบ้างแล้วว่าจะมีการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของตัว PlayStation นะครับ ก็เรียกว่าวันนี้เป็นวันแรกนะเพื่อนๆ ตัวเครื่อง เพลย์ ห้า ตัวรุ่น Slim ตัว Disc นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Pro นะครับ ถึงเวลาแล้วที่จะมีการลดราคาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าทะลุ สามพัน บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้โค้ด หรือว่าคูปอง หรือว่าส่วนลดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่มีตัว point อื่นๆเนี่ยเข้าไปก็สามารถที่จะลดราคาได้เยอะมากกว่านั้นเข้าไปอีกนะครับ ก็เลยต้องบอกว่าเป็นตัวช่วงเวลาที่ถึงเวลาแล้วนะ คนที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของ PlayStation ห้า ส่วนคนที่เพิ่งซื้อไปเมื่อสักประมาณสัปดาห์ที่แล้วในราคาเต็มๆ ผมเองก็ต้อง เอานะนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ซื้อก่อนเล่นก่อนถึงแม้จะวินาทีเดียวก็ตามเอานะ เราก็ต้องมองในทางด้านที่เป็นบวกเข้าไว้นะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ และผมเองก็ ได้ลงพื้นที่ไปเมื่อวานนะครับ ราคายังไม่ได้มีการปรับนะ แต่วันนี้ก็ทุกอย่างจะปรับกันเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะร้านที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ ที่ทาง PlayStation หรือว่าทาง Sony ประเทศไทยนั้นแต่งตั้งเอาไว้นะครับ ก็จะมีการปรับลดราคา ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นลูกค้าประจำกับร้านที่ไม่ได้เป็นตัวแทนนะครับ ก็อย่าลืมยับยับนะว่าเฮ้ยพี่พี่ราคา PlayStation ตอนนี้นะครับที่ Store เนี่ยตอนนี้ลดราคาแล้วนะอ่าพี่จะไม่ลดตามเขาหน่อยเหรอนะครับอ่าแต่ถ้าร้านเขาบอกว่าโอ้โหไม่ได้ต้นทุนอะไรเขาไม่ไหวนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับว่าอ่ายังคงมีความสะดวกหรือว่ามีความสบายใจกับการที่ซื้อร้านที่เป็นร้านประจำอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะอย่างที่เพื่อนๆรู้กันอย่างผมเองนะครับ ลงพื้นที่เราก็รู้นะครับ ผมเองก็เห็นนะครับว่าโอ้โหร้านค้าหลายๆร้านก็มีหลากหลายราคาใช่ไหมครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ด้านวงการวิดีโอเกมนะครับ บางครั้งผมไปเนี่ยโอ้โหบางคนก็ยอมที่จะซื้อในราคาที่แพงกว่าราคาปกติ เพราะบางร้านก็ถูกกว่า ร้อย สองร้อย สามร้อย หรือว่าจะเป็นเกือบหลักพัน แต่พี่น้องเกมเมอร์บางคนก็พร้อมเต็มใจที่จะจ่ายนะครับ เพราะอย่าลืมว่าเขาเองนั้นมีความคุ้นเชยคุ้นชิน หรือว่ามีความผูกพันกับร้านค้าเหล่านั้น หรือจะเป็นการบริการหลังการขายที่ดูแล้วเขาถูกจริตกับร้านนี้มากนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับ ที่เป็นเรื่องของการตกลงปรงใจกันนะครับ ในตรงส่วนนี้ไม่ได้มีการบังคับแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ไปทำการสั่งจอง นะครับตัว Joy Controller Limited Edition ที่เพิ่งวางจำหน่ายด้วยเหมือนกันนะครับกับตัว Astrobot นะครับหรือที่ผมชอบเรียกผิดไปว่า Astrobot ใช่ไหมครับตัวลายใหม่ที่มีตัวตานะครับก็แวะไปเอาตัวที่ทำการสั่งจองไว้กับทางร้าน Open Source พระรามเก้านะครับใครที่ไม่รู้จักร้านนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับมีอยู่ใน Google อยู่อยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับแต่ชื่ออาจจะต้อง search คำว่าเกมเข้าไปด้วยนะเพราะ Open Source เนี่ยชื่อบางทีมันไป อ่าค่อนข้างที่จะไปทับซ้อนกับพวกทางด้าน coding ใช่ไหมครับอ่าแต่การเดินทางง่ายมากสะดวกมากรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสถานีพระรามเก้าเข้าไปในตัวห้าง Fortune เลยนะครับแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่พนักงานได้เลยว่าร้าน Open Source ขายวิดีโอเกมอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งผมเองก็เคยไปแวะเวียนนะครับถ่ายมาให้เพื่อนๆเห็นเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับซึ่งตัว Joy Controller ตัวนี้ นะครับก็บอกเลย ก็ได้มาจากทางร้าน Open Source นะครับที่ได้ได้ทำการ สั่งจองเอาไว้ล่วงหน้าแป๊บหนึ่งนะครับและผมเองลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ได้ถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ทีมงานนะครับว่าของยังเหลือไหมกับตัว Joy Controller รุ่น Limited Edition ตัว Astrobot ตัวนี้นะครับบอกเลยยังเหลือนะครับ <laughs> ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ผมเลยก็บอกพี่เขาขอเพิ่มอีกสักตัวหน่อยแล้วกันนะครับอ่าขอล็อกเอาไว้สักหนึ่งตัวนะครับไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่กี่ตัวเพื่อนๆก็ลองโทรไปสอบถามกันดูนะครับกับตัวข้อมูลรายละเอียดตรงส่วนนี้กับทางร้าน Open Source แล้วก็ทิ้งท้ายกับตัวบรรยากาศของทางร้านนะครับที่ผมเองก็ไปแวะเวียนมาเอามาฝากเพื่อนๆกันในช่วงท้ายนะครับก็จะได้เห็นตัวบรรยากาศของร้าน Open Source แล้วก็ตัวสินค้าต่างๆนะครับมีให้เพื่อนๆได้ลองได้เลือกใช้นะครับหรือลองสัมผัส ก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับไปลองเล่นดูก่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง เพลย์ ห้า Nintendo Switch หนึ่ง Nintendo Switch สอง นะครับหรือว่าจะเป็นตัวรุ่น โอ แอล อี ดี นะครับจะไปดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นตัว PlayStation Portal นะครับทางร้านมีตัว demo ให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันเลยก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นของทางร้าน Open Source นะครับที่มีผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนๆได้ลองสัมผัสก่อนที่จะซื้อตัวสินค้าโอเคครับสำหรับในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการที่จะได้เป็นเจ้าของเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า อีกเยอะเลยผมเชื่อนะครับกับในช่วงเทศกาลลดราคากระหน่ำแบบนี้และอย่าลืม Joy Controller นะครับใครที่กลัวว่า diff ง่าย diff ง่ายก็ซื้อตุนเอาไว้ตอนนี้ก็ไม่เสียหลายนะครับเพราะราคาก็เข้าร่วมแคมเปญตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้
คน แล้ว ว่า เล่นเกม ว่า
ในตัวเว็บไซต์ของตัวบล็อก PlayStation เองหรือว่าจะไปที่
Monster Hunter
Sony Store นะครับของทางฝั่ง
of Nintendo Battlefield Bomberman
ช็อปของ Sony ประเทศไทยก็ได้เหมือนกัน
Ending
นะครับโอเคสำหรับวันนี้มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปสวัสดีครับ
อะไรอีก Lost Metal Gear
Ghost
Expedition Astro Bot
อืม
นี่แหละพวก top สิบ top ยี่สิบ สามสิบอะยังไงก็
อืมอืม
ผมว่ายังไงก็ happy เพราะเกมแต่ละคนเล่นเสร็จปุ๊บเนาะว่าไงมันนั่นอยู่แล้วได้โบนัสมาก็แล้วลดเยอะด้วย
อือฮึ ถือว่าเป็นราคาที่ลดเยอะ
โอ้โหลดเยอะมาก พี่จำได้ป่ะก่อนนั้นเท่าไหร่พันแปดใช่ป่ะตอนนั้นพันแปด
อืม แต่รอบนี้
มีสามพัน
สามพัน
ใช่ขั้นต่ำสามพันก็บวกลบตามนั้นไปก็ดูตามนั้น
เออ ยังไม่รวม accessory นะ
จอยรถนี่จอยรถนี่จอยเท่าไหร่สองพันเก้าสิบบาท
เยอะแยะ อา อืม
จอยจอยสีพิเศษสองพันหนึ่งเก้าสิบ
อืม
เอทยังลด
อืม
เอทหกพันเจ็ดเก้าสิบ
อืม
สีดำสีขาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกนะไม่ใช่ว่าทุกที่มันจะมีของแบบตามที่ลดนะเพราะเขาก็เหมือน
กระจาย
กระจายถูกป่ะโควต้า
อาๆ อา
ได้ไอ้ไอ้นี่เอาเอทไปสิบตัวไอ้นี่เอาเอทไว้ไป
สีนั้น อา
สามตัว
อืม
เออสีดำขายดีหน่อยอาจจะน้อยหน่อยก็
อืม
จับจองกันเร็วๆพรุ่งนี้ก็ลุยกันได้เลย
อืม แต
พอท่อพอท่อ
่ อา
พอท่อเจ็ดพันเก้าสิบ
เจ็ดพันเก้าสิบ
แผ่นเกมก็ลดเยอะอยู่นะแผ่นเกม Helldiver Ronin
อืม
Astrobot เนี่ย จี ที คอร์บอหกร้อยเก้าสิบบาท
เออ
โอ้โห
โอ้โฮถูก
ว่า ว่าไปแล้ว
มีเกมที่ถูกกว่า หกร้อยเก้าสิบ ไหม หรือว่าถูกสุดแล้ว?
ตอนนี้เหรอหกร้อยเก้าสิบถูกสุด
ถูกสุดใช่ไหม? อืม
ถูกสุดหกร้อยเก้าสิบ God of War
อา
แล้วก็ Horizon Lego
อา
Horizon Zero Dawn ตอนนั้นก็เถิบขึ้นมาหน่อยก็ Until Dawn The Last of Us ภาคหนึ่ง
อืม
Ronin เก้าร้อยเก้าสิบ
อืม ๆ
แต่ก็เกมออกมาสักพักแล้วอะ
อืม ใช่
ก็ถ้าใครซื้อช้าก็โชคดีไปนะ
ใช่
Death Stranding เงี้ย
ใครซื้อสัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่า
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเพราะ
ทำใจ อาเล่นก่อนนิดหนึ่ง
เรารู้พร้อมกันหมดแหละ
อาๆอืมใช่ๆ
ใช่ไหมเขาเพิ่งประกาศไม่กี่วัน ทำอะไรไม่ได้อันนี้
อืม
ซื้อไปแล้วก็นั่นไป
อืม
ไม่เป็นไรหรอกซื้อก่อนเล่นก่อน
อา ร้าน opensource พรุ่งนี้เตรียมเตรียม dump
ก่อนเล่น พรุ่งนี้ลุยกันเตรียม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 มาลุยลุยลุย
แต่ Limited Limited Edition
ลุยลุยตัวไหน
ไม่เกี่ยวเลย
โยเทเหรอไม่เห็นมีรถนะ
ไม่ลดนะอืมๆ
ไม่มีเหลือตัวเดียวเองใครจะได้เป็นผู้โชคดีไม่รู้
อา
เหลือตัวเดียวโยเทคุ้มนะ
พรุ่งนี้มาเอา Astro Bot ยังทันหรือเปล่า?
เฮสบอร์ดตัวไหนเนี่ยเหรอเนี่ยเหลือราคาศูนย์
เนี่ย ๆเออ อา
สามตัว
เหลืออยู่ สาม
นี่ก็ราคาศูนย์เหลือสามสี่ตัว
อืม
มาเลย
มาจัดกันได้
ราคาศูนย์ใช่
อืม ๆ
First come first serve
ใช่
แล้วก็มีอะไรเนี่ยเนี่ย Demo Age แล้วก็
อา
Switch สอง Demo
เลขสอง
ใช่ Switch สอง Demo
ไม่ใช่เครื่อง mock up อา
สอง demo ไม่ใช่มาเลยลุยเลยใช
มาลองเล่นดูได้ อื่ม มีเกมให้ลอง
ขอโทษ
อา
ขอโทษ
ใช่ ๆ
ใครไม่รู้ว่ามันเน็ต lag เน็ตอะไรก็มาเลยครับยินดีให้บริการ
มาลองอืม
ใช่มาเลยยินดีให้บริการ
อืม ๆ
เอาดู นะ จับจ่ายให้สอยกันหน่อย
มือสองมีไหมมือสอง
ที่สองนี่มีลองดูแวะมาชม
มีอ่านิดหน่อยหน่อย
ได้
อืม
ได้นะไม่มีคนละครึ่ง
อ่าใช่ใช่อ่า
<laughs> ลูกค้าบอกพี่ไม่มีคนละครึ่งเหรอ
อ่า
มีครับผม
opensource มีกี่สาขา
สองสาขาพระรามเก้า ฟอร์จูนทาวน์ใช่ไหมชั้นสี่
อ่า
ซี อาร์ ศูนย์สอง แล้วก็เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ดอโศก
จำไม่ได้ยี่แปด
ชั้นสอง ชั้นสอง
อืม
ห้องสองหนึ่งสามสาม ใกล้ๆฟู้ด
อ่า
ล็อกเกอร์
อ่า
ใกล้ๆรถแดงดีกว่าใกล้ๆรถแดงดูง่ายซอยหนึ่ง
อืมอืม อืม
ไม่ยาก search Google เลยครับ
ถ้า ถ้าเกิดไปสาขานู้นของไม่มีแล้วโทรมาสาขานี้ของมี
ได้ได้เขาวิ่งไปให้ได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยววิ่งไปได้อ่า
ไม่มีปัญหาชั่วโมงนี้ยังไงก็บริการลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อืม อืมอืม
มีอะไรก็ปรึกษาได้
อืมเห็น Amiibo เยอะเลยเนี่ย
เอ๊ะ อืมบางตัวก็ของ
แรเหรอ
บางตัวก็แรบางตัวก็ไม่แรบางตัวก็หายากตัวก็ให้ลูกค้าให้สั่งให้อะไรอย่างนี้
หายาก เออ เออเออเออ
อืม ได้นะครับก็ได้บางทีลูกค้ายังตอบโจทย์ไม่ได้เฮ้ยพี่ผมสวิตช์สองหรือ
อืมอืม อืม
เพย์ดีถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมาลอง
อ่า
เนี่ย มีมาลองก็แวะมา
อืม
ค่อยมาลองของจริงจะได้ รู้ว่าเราต้องการอะไรใช่ป่ะ
อืมอืม
ที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ย พี่อยากซื้อเกมให้ลูกเล่น
มันจะเหมาะแบบไหนอ่า
จะได้มาลอง ไม่เสียหายมาลองดู
อืม ใช่
มีหมด
เห็นแวบๆเนี่ยนี่เกี่ยวกับเกมเหรอธรรมก๊อต
เอาก่อน มา ช้าไปหน่อย
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้พี่ซาเลิกเล่นละ
อ๋อจริงเหรออ๋อเออ
ซาไปเล่นตัวใหม่ละ ซาไปเล่นอยู่นี่เปล่า
เออ
ช้าไปหน่อย
อืม
อืมก็
ธรรมก๊อต
ช่วงนี้โปเกมอนอย่างเดียวพี่โปเกมอนมาแรง
อืมอืม
โปเกมอนมาแรงแซงทุกทางโค้ง โปเกมอน ขับเครื่องบินสักหน่อยไหม
อ่ามีเครื่องบินให้ขับ ด้วยจ
Flight Sim Flight Sim
ริงเหรออ่า
เดี๋ยว Flight Sim มาแล้ว Flight Sim เพย์ห้า
เอาตกลงประกาศแล้วเหรอ
อืม
จริงเหรอ
พันว้าว
โอ
ใช่
้
ลูกค้าก็เลยซื้อจอยไปเล่นรอกัน
แต่ก็ต้อง support เฉพาะ PlayStation ดิใช่ไหมตัวอืม
ใช่เราก็ซื้อซื้อตัวล่างซื้อหดหัก
ต้องซื้อตัวล่างใช่ไหมอ่า
ใช่
คือไอ้คนที่ใช้ของตัว XBOX จะใช้ไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรเขาก็เล่นอยู่แล้วนี
อ่ืม
มาแล้วลูกพี่
เออว่ะ
Flight Sim
ประกาศตอนไหนเนี่ย
ก็สักพักหนึ่ง
จริงเหรอเออไม่ได้ตามเลยอืม
ใช่ลูกค้าก็มาบอก ลูกค้ามาบอก Flight Sim พี่จะได้เป็นนี่ได้แล้ว
เออว่ะ
เป็นทอมครูซ
อ่าในเรื่องอะไรแล้วลืมละ
ครูซทอมครูซทอมครูซก็ล่าสุดไง Mission Impossible
อ๋ออ่าอ่าอ่า
Final อะไรนะ Reckoning อะไร Reckoning อะไร
อืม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  โอเควันนี้ อ่าเดือนสิบสองวันที่แปด
ใช่
อืม ใครจะหาอุปกรณ์เสริมไฟซิม
ไปบินนิดหน่อย ได้มาเลยครับยินดีให้บริการ
อืม เพราะหลายๆร้านไม่เห็นนะ
อืม
เออ
เราขายมานานแล้ว
อืมอืม
ใช่ Flight Sim นี่เป็นผาดโหนบินนี่ทั้งหมด เฮ้ยโอ้โหเครื่องบินด้วยพี่ บอลลูน
นี่บินนี่บินก็ไปบินผ่านบ้านฮุนเซนได้ดิ
มอลดีฟมอลดีฟ ได้เลยเฮ้ย
เออ ไม่รู้นะ <laughs>
ขอสู้หมดไว้แล้วกัน
เออ
ขอไว้ตอบ ขอสงวนไว้
โอเคครับผม วันนี้ก็แวะมาก่อนโปรโมชั่น
ดีครับผม
นะ วันพรุ่งนี้
ยินดี
ร้าน opensource
แวะมาเลยครับยินดีให้บริการ
แวะมาเลยอ่า ร้านเปิด
ทุกวันทุกวัน
ทุกวัน
ใช่สิบโมงถึงสองทุ่ม
สิบโมงถึงสองทุ่ม
ใช่ใกล้ๆมาถ้ารถติดมากอะพี่รอผมหน่อยกำลังกลับรถเดี๋ยวปิด
อย่าเพิ่งปิด อ่า อ่า
ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีก็ประมาณเนี้ย
เคยปิดดึกกี่ทุ่ม
กำลังอุ้ยสามทุ่มฝ่า
สามทุ่มกว่า
พี่เขารถติดไงเขาอยากมาซื้อ
อ่าแต่ตัวห้างเขาปิด
ตัวห้างเขาเปิดเขาเปิดเปิดตลอดเปิดตลอดแต่ว่าต้องขอห้างขึ้น
เฮ้ยจริงเหรอ? อ๋อ อาๆ
ใช่ถ้าแบบโพเพแล้วนะ
อืม
ห้าทุ่มเที่ยงคืนเขาไม่ควรละ
อาๆใช่
หลังสี่ทุ่มนี่ไม่ควรละเขาก็จะเอ้ย
ใช่
ขึ้นไปได้หรือเปล่าเขาจะมี
ๆอืม ๆ
ยามอยู่ข้างล่าง
แต่ถ้าสะดวกสุดก็นั่นแหละใต้ดิน
ใช่ ใช่ใช่มาขึ้นมาแป๊บเดียวถึงละ
อืม สถานีพระรามเก้า
จอดรถเดี๋ยวนี้มันทางเชื่อมเยอะแล้วพี่นะ
เออ ใช่
ตอนใต้ดินเชื่อมเยอะอยู่
ใช่ ๆ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ